สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูใหม่นะคะ ขอเริ่ม episode ที่หนึ่งนะคะสำหรับซีรีส์ใหม่ของครูใหม่นะคะ นั่นก็คือ Learn English Conversation with a question and Answers นะคะ ก็คือการพูดนะคะ ฝึกพูดบทสนทนาภาษาอังกฤษจากหนึ่งคำถามนะคะ แล้วก็มีคำตอบอะไรบ้างนะคะ ซึ่งเราจะค่อยๆเรียนกันไปนะคะ episode ที่หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆนะคะ วันละนิดวันละหน่อยนะคะ วันนี้นะคะเป็น episode ที่หนึ่งนะคะ ครูใหม่จะเริ่มนะคะจากคำถามที่เมื่อคุณเจอกับฝรั่งเจอกับต่างชาตินะคะ ยังไงคิดว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์จะต้องมีคำถามนี้นะคะ และเราก็จะต้องตอบนะคะ นั่นก็คือ What do you do นะคะ What do you do หรือเขาอาจจะถามว่า What do you do for work? What do you do for a living นะคะ หรือว่า What is your job นะคะ ก็คือความหมายเดียวกันหมด ถามถึงหน้าที่การงานของคุณนะคะ หรือว่าตอนเนี้ยคุณทำอะไรอยู่นะคะ ซึ่งคำตอบนะคะ คุณเนี่ยสามารถที่จะตอบคำถามนี้นะคะจำไปนะ สาม รูปแบบด้วยกันนะคะ วันนี้เอา สาม รูปแบบนะคะ นั่นก็คือรูปแบบที่หนึ่งตอบว่า I am a หรือว่า I am an นะคะ ตามด้วยชื่อของงานของคุณชื่อตำแหน่งนะคะ ยกตัวอย่างเช่น I am a nurse I am a teacher I am an engineer I'm a doctor I am a farmer I am an astronaut นะคะอ่าพอนึกภาพออกใช่ไหม รูปแบบที่สองนะคะ I work at หรือ I work for นะคะ จุดจุดจุด at กับ for เนี่ย ตามด้วยชื่อของบริษัทของคุณนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นชื่อคนที่มีชื่อเสียงก็ได้นะคะ เดี๋ยวครูใหม่จะยกตัวอย่างให้เห็นนะคะ แล้วก็ตามด้วย as a นะคะ as a หรือ as an ที่เป็นตำแหน่งของคุณนะคะ ยกตัวอย่าง I work at K-Bank as a credit risk manager. อ่า I work at B M W as a design engineer, or I work for อัมพัชราภา as her manager. อ่านึกภาพออกใช่ไหมคะ รูปแบบที่สามนะคะ คล้ายๆกับรูปแบบที่สองอ่าต่างกันนิดหน่อยนะคะ ก็คือเราจะเริ่มเหมือนกัน I work at หรือ I work for นะคะ ตามด้วยชื่อของบริษัท แต่ข้างหลังเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น in นะคะ ตามด้วยชื่อของแผนกของคุณนะคะ หรือว่า in department อะไรนะคะ ยกตัวอย่างเช่น I work at Facebook in data analysis department. I work for C P in Human Resources Department. I work for Mister President um, in the Office of Communications. โอเค คราวนี้เราก็ลองเอาวิชาชีพของคุณนะคะ หรือการงานเนี่ยลองมาใส่ในรูปแบบที่ครูใหม่ให้นะคะ แต่คราวนี้ยังไม่จบนะคะครูใหม่จะเสริมนิดนึงว่าบางทีพอเราพูดพวกนี้ I am a something something แล้วมันดูห้วนๆเกินไปนะคะ คุณอาจจะอธิบายเพิ่มเติมได้ว่าหน้าที่ของคุณเนี่ยทำอะไรนะคะ ให้สองตัวอย่างนะคะ นั่นก็คือ I am responsible for นะคะแล้วก็ I am in charge of นะคะ I'm responsible for interviewing the new candidates. I'm responsible for updating the company intranet นะคะว่า I'm in charge of um, training the new employees. คราวนี้สำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ทำงานกับบริษัทนะคะคุณจะตอบว่าอะไรนะคะ มันก็จะมีหลากหลายมากมายนะคะ อย่างเช่น I run my own business. I own a coffee shop นะคะ หรือว่า I'm a full-time mom. I'm a stay-at-home dad นะคะ หรือว่า I do my online business ก็ได้นี่เอาละวันนี้นะคะก็เป็น episode ที่หนึ่งนะคะของการเรียนรู้นะคะ บทสนทนาพื้นฐานภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามนะคะ like page subscribe YouTube นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไปเรียนนะคะ conversation with question and answers กันใน episode ถัดๆไปนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ